สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube นะครับแอดทอนนะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อันตลักคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรสองตัวล่างตรงๆชุดเดียวนะครับ นะครับ หลักสิบล่างตัวเดียวหลักหน่วยล่างตัวเดียวจับคู่ได้ชุดเดียวพ้นออกนะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ผมลงให้เป็นงวดแรกสมาชิกพิจารณาก่อนที่จะนำไปใช้ผมชอบส่วนตัวชุดเดียวเลยวัดดวงใครชอบเหมือนผมนะจัดไปพร้อมวิธีคิด พร้อมวิธีทำช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้คิดเป็นทำเป็นเหมือนเดิมนะไม่มีหวงสูตรนะมีแต่แจกมีแต่ให้อย่างเดียวส่วนสมาชิกเป็นคนรับต้องนำไปกลั่นกรองและก็พิจารณาด้วยตัว ของสมาชิกเองนะครับว่า นะครับเลขชุดเดียวชุดนี้ชอบไหมนะครับมันเป็น ตัวเลขนะครับชุดเดียวมันเป็นตัวเลขที่มายากอยู่แล้วนะ ถ้าสมาชิกชอบก็ค่อยไปพิจารณาเอาเองผมเป็นคนคิดคนคำนวณสูตรแถมสูตรมาแจกด้วย นะครับพูดกันตรงๆนะครับใครที่เคยคิดว่าผมแม่นหลังหวยออกหรือนะครับ นะครับคิด <coughs> คิดแบบไหนก็แล้วแต่นะครับสมาชิกถ้าชอบก็ ก็แคปสูตรไว้นะถ้าไม่ชอบก็กรุณามองผ่านแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากมาย อ่ะมาเข้าเรื่องกันฮะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงก็ฝาก ช่อง YouTube ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับ <coughs> ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สมาชิกเป็นคนวิเคราะห์เป็นคนแยกแยะนะครับอ่ะมาเริ่มคำนวณกันงวดแรกนะครับสูตรสองตัวล่างตรงชุดเดียวนะ เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะ งวดแรก สูตรได้เลขหกฮะหลักสิบล่างนะสูตรหลักหน่วยล่างได้เลขสามฮะจับชุดเดียวเลยหกสาม นะครับพอดอกหกสาม สิบล่างมาเลขหกหน่วยล่างมาเลขสาม จับชุดเดียวฮะหกสามนี่แหละนะ หรือจะไปกลับนะครับก็แล้วแต่สมาชิกนะครับ <coughs> ผมจะให้ชุดเดียวเลยตรงนะครับ ชอบจัดขัดผ่านนะชอบจัดขัดผ่าน ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ย้อนให้ดูห้างวดนะสมาชิกนะย้อนให้ดูห้างวด งวดที่สองฮะงวดที่สองสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวเลขหนึ่งฮะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวก็ได้เลขหนึ่งฮะ จับคู่นะครับ จับคู่เดียวเลยก็คือหนึ่งสี่เพราะมันเป็น อ่า เป็นหลักอยู่แล้วฮะสิบตัวเดียวหน่วยตัวเดียวนะผลออกหนึ่งสี่นะ สิบตัวเดียวเลขหนึ่งนะครับ สี่ตัวเดียว หลักหน่วยก็ ชุดเดียวนะครับหนึ่งสี่ ถึงงวดที่สองนะครับ เอามาต่อกันงวดที่สามนะครับสมาชิกนะงวดที่สาม สูตรนะครับหลักสิบล่างตัวเดียวได้เลขเก้าอ่ะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวได้เลขหนึ่งฮะ จับชุดเดียวฮะเก้าหนึ่งหรือจะกลับด้วยก็หนึ่งเก้านั่นเองนะครับผลออกเก้าหนึ่งนะครับ เก้ามาที่หลักสิบล่าง ครับหนึ่งมาที่หลักหน่วยล่าง ครับ อ่ะ ก็ขอบพระคุณสมาชิกนะครับทุกทุกท่านนะครับ ที่ยังให้การสนับสนุนที่ยังให้การติดตาม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อสมาชิกเด้อ ครับ งวดต่อมางวดที่สี่นะสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวเลขแปดนะหลักหน่วยล่างตัวเดียวเลยเลขห้านะครับจับชุดเดียวเลยแปดห้าพอดอกแปดห้า แปดมาที่หลักสิบล่างห้ามาที่หลักหน่วยล่างฮะชุดเดียวเลยฮะ แปดห้าครับ <coughs> อ่ะ ฝากด้วยนะครับสมาชิกนะสูตรนี้นะครับคนคิดคนคำนวณ ต้นฉบับก็คือตัวของผมเองแอดทร นักคำนวณนะ ท่านใดนะครับ ที่ไปเห็นคลิปนี้ในเพจอื่นในช่องอื่นแสดงว่าเขามาดูดคลิปผมไปโดยเฉพาะนะครับเพจของไอ้ นัก นักคำนวณอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินนะครับฟังผมนะครับ เพจไอ้นักคำนวณอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินมันมาดูดคลิปผมไป นะครับ มันไม่ใช่เพจของผม มันไม่รู้จักกับผม นะครับ ผมไม่รู้จักกับมันด้วยนะครับฉะนั้น ถ้าเห็นคลิปนี้ในช่องเพจของมันก็คือชื่อเพจที่มันดูดคลิปผมไปคือนักคำนวณอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินแจ้งอีกครั้งสมาชิกใครที่ติดตามผมใครที่รักผม นะครับใครที่รักความเป็นธรรมนะฮะช่วยไปยิงเพจมันด้วยก็แล้วกันถ้าเห็นคลิปนี้ในเพจมันนะครับ นะครับมันมาดูดคลิปผมไปอ่ะผมแจ้งกับสมาชิกแบบนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะสมาชิกนะคือมันไม่ถูกต้องมันดูดคลิปผมไปแล้ว มันไปลงมันดูดมันดูดเอาไปทั้งหมดเลยนะ นะมันดูดเอาคลิปผมไป ตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับแล้วมันก็ไปสร้างรายได้ในเพจมันโดยเอาคลิปของผมเนี่ยไปสร้างรายได้ นั่นนะมันไม่ถูกต้อง นะฉะนั้นเห็นเห็นคลิปนี้ในเพจคนอื่น นะครับซึ่ง ไม่ใช่ ช่องของผมแสดงว่ามาดูคลิปผมไปช่วยรายงานเพจมันด้วยกันแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นเพจไหนนะสมาชิกนะอ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรสองตัวล่างตรงๆหลักสิบล่างแปดหลักหน่วยล่างเก้าครับ จับชุดเดียวครับแปดเก้าพอออกแปดเก้าอ่าสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะที่ติดตาม ช่อง YouTube ของผมแอดทรนักคำนวณนะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะถ้าชอบเหมือนผมนะครับเดี๋ยวได้ตัวเลขตัวไหนนะชุดเดียวแป๊บหนึ่งรู้เรื่องเลยนะสมาชิกนะอ่ะไปดูกันนะสมาชิกนะ ไปดูวิธีคิด <coughs> ไปดูวิธีทำนะสูตร สิบหน่วยล่างก็คือสองตัวล่างตรงๆชุดเดียว งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะสมาชิกนะไปดูกันอันนี้ของงวดที่ผ่านมาครับ นี่ครับวิธีทำนะ สิบล่าง นะครับสิบล่าง ตัวเดียวอันนี้หน่วยล่าง ตัวเดียววัดดวงกันไปเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ เอามาดูวิธีทำนะหลักสิบล่างกันก่อนนะครับ <coughs> วิธีทำหลักสิบล่างฮะ นำหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง นะครับมาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง อ่าบวกกันได้เท่าไหร่บวกหกคงที่ก็จะได้ นะครับ เลขนะครับหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับ เอาบวกกันดูฮะหกบวกหกนะครับลงท้ายด้วยเลข ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีฮะสมาชิกโอ้อะไรวะเบอร์ขนาดนี้ <laughs> โทษทีนะสมาชิก <laughs> อะไรเบอร์วะ เดี๋ยวตั้งสติแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะสองบวกสองนะครับลงท้ายเลขสี่นะครับ สี่บวกห้านะครับลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับ เก้าบวกศูนย์นะครับก็ได้เก้านะครับเก้าบวกศูนย์อีกก็ได้เก้าครับ เก้าบวกสี่นะครับลงท้ายด้วยเลขสาม นะครับ สามบวกหกนะครับลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับเก้าบวกหกคงที่นะครับเก้าบวกหกคงที่ลงท้ายเลขห้าสิบล่างตัวเดียวได้เลขห้า ครับ ห้าคอรอเลย ชอบไหมห้าคอรอนี่ <laughs> ไม่ชอบมองผ่านนะไม่ชอบมองผ่านนะสมาชิกนะผมทำตามสูตรส่วนผมว่าชอบอยู่แล้วเพราะผมชอบตัวไหนชอบผมชอบเลขตัวไหนผมก็จะหาสูตรที่มันได้เลขตัวนั้นนะมาลงให้สมาชิกได้รับชมกันอันนี้ก็คือ นะครับที่ผมนำมาลงก็คือผมชอบส่วนตัวทั้งสิ้นนะครับ อ่ะงวดหลักหน่วยไอ้หลักหน่วยล่างฮะวิธีทำฮะนำหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ มาบวกนะครับหลักสิบสาม ตัวหน้าครั้งที่สองอีกสี่ครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะสำหรับสูตรที่สองหน่วยล่างตัวเดียวครับ บวกกันดูฮะสอง สองลงท้ายเลขสี่ครับสี่บวกหก สี่ หก เป็นศูนย์ เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> สองสองเป็นสี่ สี่สอง นะสี่สองเป็นหก หกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกสี่ลงท้ายเลขแปด แปดบวกสี่นะครับลงท้ายเลขสองอ่าหลักหน่วยล่างตัวเดียวได้เลขสองฮะ สิบล่างตัวเดียวห้าหน่วยล่างตัวเดียวสองอ่าสูตรตามนี้เลย นะครับ อ่ะจัดไปฮะชุดเดียวนะให้ชอบใครไม่ชอบก็มองผ่าน สิบล่างห้าหน่วยล่างสอง ส่วนตัวผมชอบแน่นอนฮะถ้าไม่ชอบผมไม่นำสูตรมาลงให้นะครับ จัดไปเด้อสมาชิกเด้อ นะครับ ห้าสอง ชุดเดียว เสียว เสียวเลยนะครับ ผมจองที่สิบเจ็ดนะทับ หนึ่งนะครับทับหกเจ็ดอ่ารอลุ้นกันฮะชุดเดียวห้าสองมาไม่มารอลุ้นกัน นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ